สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดผู้ติดตามหน้าโปรไฟล์ Facebook นะคะ จะทำยังไงนั้นเรามาดูกันเลยเนาะ เว็บไซต์ที่เราใช้ในวันนี้ก็คือ SPESMM นั่นเองนะคะ วิธีการเข้าสู่เว็บไซต์ก็เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์ได้เลย และแปะลิงก์ไว้ให้แล้วเนาะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะมาสมัครสมาชิกกันก่อนได้เลย ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ให้กรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยนะคะ ชื่อผู้ใช้อีเมล รหัสผ่านนะ แล้วก็ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลย และถ้าใครที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วก็ให้ลงชื่อเข้าใช้งานผ่านบัญชี Gmail กันได้เลยนะคะ และเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยดีกว่าเนาะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ทุกคนก็จะอยู่ที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่แบบนี้เลย วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดผู้ติดตามหน้าโปรไฟล์ Facebook นะคะ ก็เลือกไปที่ Facebook ตรงนี้ก่อนได้เลยนะ เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการได้เลย หาไปเพิ่มยอดผู้ติดตามหน้าโปรไฟล์กันได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็เลือกบริการต่อกันได้เลยนะ เมื่อเลือกครบทุกอย่างแล้วเนาะก็ให้ทุกคนนะคะกลับไป copy ลิงก์นะคะหน้าโปรไฟล์ Facebook ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดกันได้เลย นำลิงก์มาวางและใส่จำนวนที่เราต้องการกันได้เลยนะคะ เวลาเฉลี่ยของเราคืออยู่ที่ 50 นาที ค่าใช้จ่ายแค่ 8 บาทนะคะ จากนั้นให้กดส่งกันได้เลย เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวมาให้แบบนี้เลยเนาะสำหรับท่านใดที่อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติมนะคะ เลือกหมวดหมู่และบริการต่อกันได้เลยนะ ต่อมานะคะในส่วนของการเติมเงิน ช่องทางการเติมเงินนะคะ มีให้เลือกแค่ 3 ช่องทาง ช่องทางแรกคือการสแกน QR code นะคะ ช่องทางที่2ซองอังเปา Wallet และช่องทางสุดท้าย True Money Wallet นะคะ สะดวกช่องทางไหนใช้ช่องทางนั้นในการเติมเงินเข้าสู่เว็บไซต์กันได้เลยนะ ต่อมาในส่วนของบริการมีให้เลือกเยอะแยะเลย ไม่ว่าจะเป็นของ IG Facebook YouTube Twitter TikTok หรือแพลตฟอร์มอื่นๆก็มีให้ด้วย ตรงนี้จะรวบรวมทั้งเรทราคาคำสั่งซื้อขั้นต่ำสูงสุด แล้วก็คำอธิบายเพิ่มเติมมาให้ด้วยนั่นเองนะ ในส่วนของประวัติการสั่งซื้อนะคะสำหรับใครที่อยากเช็คออเดอร์ของตนเองก็เข้ามาเช็คผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะ มีทั้งรหัสวันที่ลิงก์ค่าใช้จ่ายเริ่มนับปริมาณคงเหลือบริการ แล้วก็สถานะออเดอร์ขึ้นให้เป็นแบบนี้เลยนะคะ และในส่วนของตัวช่วยเหลือนะคะ เป็นช่องทางการติดต่อแอดมินโดยตรงเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคำสั่งซื้อที่ล่าช้านะ การชำระเงินหรือปัญหาเรื่องอื่นๆสามารถที่จะเข้ามาแจ้งกันได้เลย จะมีแอดมินคอยตอบกลับตลอด 24 ชั่วโมง และในส่วนของการแนะนำเพื่อนนะคะ เป็นช่องทางการสร้างรายได้อย่างหนึ่งเลยนะ เพียงแค่ copy ลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วส่งให้เพื่อนเรา หากเพื่อนได้มีการลงทะเบียน ได้มีการเติมเงินเข้ามาใช้บริการผ่านลิงก์ที่เราได้ให้ไป ก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นถึง 5% กันเลยจากขั้นต่ำอยู่ที่ 100 บาทนั่นเองเนาะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือหน้าตาของเว็บไซต์ SPESMM ลองเข้ามาใช้งาน ลองเข้ามาศึกษาดูกันได้เลยนะคะ เอาละค่ะ เราจะพาทุกคนนะคะ กลับไปดูว่าตอนนี้ยอดของเราเป็นอย่างไรบ้างเนาะ ตอนนี้นะคะผู้ติดตามของเราอยู่ที่ 782 นะคะ เขาที่ตรงนี้รอบหนึ่งนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่เรารีมาแล้วนะคะ ยอดของเราก็ขยับขึ้นมา 800 คนเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ถือว่าคำสั่งซื้อของเรากำลังดำเนินการให้อยู่นั่นเองนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจเราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะ สามารถจิ้มลิงก์ลองเข้ามาใช้บริการตามกันได้เลย และสำหรับวันนี้หากพูดผิดประการใดต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ